ดูบรรยากาศของการประชุมอาเซียนกันบ้างค่ะ โดยที่ประชุมอาเซียนในวันนี้นะคะ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความตึงเครียดค่ะ หลังจากที่ผู้นำไทยและกัมพูชานะคะ ยังคงยืนยันที่จุดยืนเดิม ไม่สามารถที่จะประนีประนอมกันได้ทำให้สมาชิกอาเซียนหลายประเทศนะคะ กังวลว่ากรณีพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชาค่ะ จะทำให้องค์การอาเซียนถึงคราวที่จะเสื่อมทรุดลง ความคืบหน้าล่าสุดของเวทีประชุมผู้นำอาเซียนที่อินโดนีเซีย ผู้สื่อข่าวจากสถานีโทรทัศน์อาเซียนรายงานว่า เมื่อเช้าวันนี้นายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้หารือกับนายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชา และนายมาตี้นาตาเลกาวารัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซีย รายงานข่าวระบุว่าการหารือใช้เวลาราว1 ชั่วโมง โดยไม่มีความคืบหน้า และไม่มีการให้สัมภาษณ์ภายหลังการหารือผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์อาเซียนยังระบุว่าขณะที่เดินออกนอกห้องประชุม ทั้ง 3 คนมีสีหน้าที่เคร่งเครียด และเดินแยกออกไปกันคนละทาง โดยบรรยากาศการประชุมอาเซียนที่เปิดฉากขึ้นเมื่อวานนี้เต็มไปด้วยความเคร่งเครียด โดยเฉพาะเมื่อสมเด็จฮุนเซนได้กล่าวสุนทรพจน์โจมตีไทย โดยอ้างว่าการปะทะกันระหว่างทหารไทยและกัมพูชา มีสาเหตุมาจากการรุกรานของไทย โดยเฉพาะกรณีกลุ่มธรรมยาตรา 3 คน ข้ามรั้วลวดน้ำเข้าไปยังพื้นที่พิพาทจนถูกทหารกัมพูชาจับกุม เป็นต้นเหตุให้กองทัพไทยส่งทหารเข้าไปประจำการในพื้นที่ นายกฮุนเซนยังระบุว่ากัมพูชาอยู่ในระหว่างฟื้นฟูประเทศ โดยมีเป้าหมายหลักคือลดความยากจนและพัฒนาเศรษฐกิจ ดังนั้นกัมพูชาจึงไม่มีเหตุผลหรือประโยชน์อันใดที่จะรุกรานหรือสร้างความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้าน ทางนี้รัฐมนตรีอาเซียนคนหนึ่งนะคะได้เผยว่าผู้นำอาเซียนต่างก็ตกใจกับถ้อยแถลงของผู้นำกัมพูชาที่ค่อนข้างจะก้าวร้าวและหยิบยกประเด็นพิพาทกับไทยขึ้นมาพูดในที่ประชุมใหญ่ทั้งที่หัวข้อดังกล่าวไม่ได้อยู่ในวาระการประชุมอย่างเป็นทางการของการประชุม เพียงแต่เวทีอาเซียนจะเปิดให้ผู้นำไทยและกัมพูชาได้หารือกันนอกรอบเท่านั้น ขณะที่นายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์ตอบโต้ว่าไทยไม่เคยรุกรานกัมพูชาตรงกันข้ามไทยได้ช่วยเหลือกัมพูชามาโดยตลอดตั้งแต่หลังสงครามกลางเมือง ผู้นำไทยระบุว่ากัมพูชาละเมิดบันทึกช่วยจำหรือ MOU ปี 2543 ซึ่งระบุว่าบริเวณรอบปราสาทพระวิหารจะต้องไม่มีกำลังทหารหรือประชาชนอยู่ในพื้นที่พิพาท ฝ่ายไทยยังคงยืนยันจุดยืนว่าจะยินยอมให้ผู้สังเกตการณ์จากอินโดนีเซียเข้าตรวจสอบพื้นที่ได้โดยมีเงื่อนไขคือกัมพูชาต้องถอนทหารและชาวบ้านออกจากพื้นที่โดยรอบปราสาททั้งหมดซะก่อน และผู้สังเกตการณ์จะต้องไม่ติดอาวุธด้วย นายกรัฐมนตรีฮุนเซนและนายฮอนัมฮงรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชาได้ปฏิเสธข้อเสนอของไทยในทันที โดยระบุว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะให้กัมพูชาถอนทหารออกจากดินแดนของตัวเอง ฝ่ายไทยต่างหากที่ควรจะต้องถอนทหารออกไปจากบริเวณโดยรอบปราสาทพระวิหารตั้งแต่วันที่ศาลโลกตัดสินว่าปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชาแล้ว โดยผู้นำชาติอาเซียนต่างก็กังวลว่ากรณีพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชาจะสั่นคลอนความมั่นคงของอาเซียนและขัดขวางเป้าหมายการรวมตัวเป็นประชาคมในปี 2015 ผู้นำมาเลเซียและลาวได้สนับสนุนให้อาเซียนแก้ปัญหาในบ้านของตัวเอง ขณะที่ประธานาธิบดีเบนิโย อาคิโนแห่งฟิลิปปินส์ได้เสนอตัวเป็นตัวกลางในการเจรจาหยุดยิง ถ้าหากอินโดนีเซียร้องขอความช่วยเหลือ
และในช่วงนี้ค่ะเราจะย้อนไปดูนะคะบรรยากาศการประชุม 3 ฝ่ายค่ะระหว่างไทยกัมพูชาแล้วก็อินโดนีเซีย ซึ่งก็เป็นผลพวงที่เกิดขึ้นนะคะมาจากเวทีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่ได้มีการเปิดฉากไปเมื่อวานนี้ ซึ่งได้กลายเป็นเวทีที่มีการปะทะคารมกันอย่างดุเดือด ระหว่างนายกรัฐมนตรีของไทยและนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาค่ะเมื่อนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะคะได้หยิบยกเอาประเด็นร้อนการปะทะการบริเวณแนวชายแดนขึ้นมาพูดโดยกล่าวหาว่าไทยนั้นเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนขณะที่นายกรัฐมนตรีของไทยก็ได้มีการตอบโต้กลับเช่นกันค่ะ
The host photographer.
ก่อนที่จะไปดู สถานการณ์กลางโต๊ะ
The second opportunity to the press.
ประชุมนะคะอยากให้เห็นภาพระหว่างการเปิด ประชุมที่สุดยอดผู้นำอาเซียนที่
Thank you, Your Majesty.
กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียค่ะ
Thank you, Your Majesty. Thank you, Your Excellencies.
ซึ่งก็เป็นการถ่ายรูปหมู่ของบรรดาชาติสมาชิกอาเซียนจะเห็นได้ว่านายกรัฐมนตรีของไทยได้ยืนห่างจากสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาหลายช่วงตัว
The host photographer. The second.
สำนักข่าวต่างประเทศพาการวิจารณ์ภาพนี้ค่ะว่าอารมณ์คุกรุ่นจากการยิงปะทะระหว่างไทยและกัมพูชาบริเวณชายแดนด้านจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ 12 เมษายนยาวนานเกือบ 10 วันแม้จะยุติลงแต่ก็ยังมีตะกอนคาใจแถมยังมีข้อพิพาทในพื้นที่พิพาท 4.6 ตารางกิโลเมตรบริเวณปราสาทพระวิหารด้านอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษที่เรื้อรังมานานเป็นตัวปะทุเชื้อ และเมื่อการประชุมเริ่มขึ้นค่ะก็ได้ทำให้บรรยากาศภายในห้องนั้นอึมครึมขึ้นมาทันทีเพราะผู้นำของไทยกับกัมพูชาแยกกันนั่งประจันหน้าคนละฝั่งโต๊ะตลอดเวลาการประชุมแทบไม่มองหน้ากันและแล้วค่ะวินาทีแห่งความตึงเครียดก็มาถึง เมื่อสมเด็จฮุนเซนฉวยโอกาสหยิบยกข้อพิพาทที่เกิดขึ้นเอามาโวยวายกับไทยด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าวโดยกล่าวหาว่าถูกกองทัพไทยเปิดฉากลุกรานก่อนทำให้ผู้นำชาติสมาชิกอาเซียนหลายประเทศถึงกับเกิดอาการงุนงงเพราะไม่มีวาระดังกล่าวในการประชุม โดยสำนักข่าว AFP ค่ะซึ่งไปสัมภาษณ์รัฐมนตรีอาเซียนผู้หนึ่งที่ไม่ขอเปิดเผยนามก็บอกถึงความรู้สึกว่าสมเด็จฮุนเซนค่อนข้างก้าวร้าวเมื่อหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดระหว่างการประชุมแบบปิดลับ ด้านเจ้าหน้าที่ในห้องประชุมผู้หนึ่งก็เปิดเผยว่าผู้นำอาเซียนต่างตกใจกับถ้อยคำของผู้นำกัมพูชาเพราะหัวข้อดังกล่าวไม่ได้อยู่ในวาระการประชุมอย่างเป็นทางการของการประชุมเป็นเวลา2 วัน เช่นเดียวกันค่ะกับนายริกกี้คารันดังโฆษกประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ซึ่งก็ระบุว่าการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนนัดแรกค่อนข้างมีการเคลื่อนไหวมากกว่าผู้นำส่วนใหญ่ที่คาดการณ์กันเอาไว้ทำให้หลายคนรู้สึกประหลาดใจที่ฝ่ายกัมพูชาหยิบยกเรื่องนี้มาพูดแล้วก็กินเวลาไปพักหนึ่ง มาถึงท่าทีของนายกรัฐมนตรีของไทยกันบ้างค่ะแม้ว่าสำนักข่าวต่างประเทศไม่ได้รายงานการโต้ตอบข้อกล่าวหาของสมเด็จฮุนเซนกลางที่ประชุมแต่นายปณิธานวัฒนายากรรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่านายกรัฐมนตรีได้ใช้โอกาสชี้แจงต่อที่ประชุมประเทศไทยไม่ได้มุ่งรุกรานใครก่อนอีกทั้งยังย้ำถึงจุดประสงค์ในการแก้ปัญหาข้อพิพาทด้วยกลไกต่างๆภายใต้การเจรจาทวิภาคีซึ่งในระหว่างการประชุมนั้นนายมาร์ตี้ประธานอาเซียนได้กล่าวว่าข้อพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชาเสมือนเป็นเรื่องข้อขัดแย้งภายในครอบครัวซึ่งต้องแก้ปัญหาภายในครอบครัวซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเจตนารมณ์ของอาเซียน และหลังการปะทะคารมกลางห้องประชุมค่ะเมื่อได้เวลาออกมาบรรดาผู้สื่อข่าวก็ได้เห็นท่าทีที่แสนเมินเฉยของสมเด็จฮุนเซนเพราะว่ายืนคุยกับประธานา
ผู้สังเกตการณ์เข้าไปในขณะที่ยังมีปัญหาในลัก การคุยได้ครับแต่ว่าการที่จะเอา ผู้สังเกตการณ์เข้าไปในขณะที่ยังมีปัญหาในลักษณะนั้น
ธิบดีของอินโดนีเซีย โดยไม่หันมาทักทายนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
มันก็จะไปสร้างปัญหาใหม่ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเน้นย้ำก็คือขณะนี้เนี่ยเราก็
นายกรัฐมนตรีของไทย ทั้งที่เดินตามกันออกมา
คุณที่อินโดนีเซีย
และแน่นอนค่ะว่าหลังนายกรัฐมนตรีออกมาจากห้องประชุม
ได้มี นะครับแล้วเราก็อยากจะให้
ก็ต้องถูกผู้สื่อข่าวซักถามข้อพิพาทประเด็นร้อนที่เกิดขึ้น
เพื่อนๆในอาเซียนช่วยกัน นะฮะอำนวยความสะดวกหรือโน้มน้าวให้กัมพูชามองเห็นว่า
ไปฟังการชี้แจงนะคะจากท่านนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
ที่สุดแล้วปัญหานี้มันต้องมาแก้กันเองนะฮะระหว่างไทยกับกัมพูชาแล้วก็มีเพื่อนๆอาเซียนคอยช่วยอำนวยความสะดวกให้
จากเสียงหลังจากมีการร่วมมือกันแล้วว่า
และนี่ก็คือจุดยืนของนายกรัฐมนตรีของไทยนะคะซึ่งก่อนที่จะนั่งโต๊ะประชุม3ฝ่ายเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเพื่อที่จะหาทางยุติการปะทะบริเวณพรมแดนพิพาทบริเวณปราสาทพระวิหารและบรรลุข้อตกลงหยุดยิงแบบถาวรดังนั้นต้องรอติดตามผลการประชุมซึ่งน่าจะออกมาในทิศทางที่ดีขึ้น
Kita perlu lebih mengembangkan perdagangan, investasi, dan pariwisata.